ลูกพี่เหรอคะ น่ารักจังเลย แล้วพิมพ์ก็รีบตอบกลับ ไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่ก็เหมือนลูกค่ะ พอน้องบูมได้ยินแบบนั้นก็รีบพูดกับลูกค้า ใครจะเอาน้ำจิ้มแบบไหนสั่งผมได้เลยนะคะ ผมจำได้หมด ส่วนพ่อบาสตอนเช้าขับรถส่งอาหาร พอตอนเย็นก็มาช่วยพิมพ์ขายของ แล้วก็ได้ยินสิ่งที่พิมพ์พูด แล้วก็เข้ามาพูดกับพิมพ์ ขอบคุณมากนะพิมพ์ ที่รับเราสองพ่อลูกมาเป็นครอบครัวเดียวกัน พิมพ์ได้ยินแบบนั้นยิ้มและตอบกลับ บางทีครอบครัวไม่ได้ต้องมีสายเลือด แค่มีหัวใจที่อยากเดินต่อไปด้วยกันก็พอ และอย่าใส่ใจเรื่องอดีตเลย โฟกัสความสุขในปัจจุบันก็พอ จากไม้เดียวสู่น้ำใจหนึ่งร้าน จากความหิวสู่ความหวังทั้งสามชีวิต และตอนเย็นหลังจากตลาดวาย บาสก็มาช่วยพิมพ์เก็บของ แล้วบาสก็พูดกับพิมพ์ ผมขอบคุณคุณอีกครั้งนะ ที่ให้ผมเข้ามาในชีวิตของคุณ และก็ต้องขอบคุณคุณมากที่รักและเอ็นดูบูมเขา พิมพ์ได้ยินแบบนั้นยิ้มอ่อนๆและตอบกลับ จริง ๆ แล้วฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณ ขอบคุณที่ไม่กลัวจุดเริ่มต้นกับผู้หญิงที่ขายกุ้ง ขอบคุณที่ทำให้ร้านนี้มันอบอุ่นขึ้นทุกวัน พอบาสได้ยินแบบนั้นถึงกับน้ำตาไหลและตอบกลับ บางครั้งการที่เรามีความรักที่ดีอีกครั้ง มันก็ทำให้เรามีความสุขและมีชีวิตที่ดีได้ แล้วพิมพ์ก็จับมือบาสและพูดเบาๆ และพี่ก็คือบ้านของฉันเหมือนกันนะ และฉันก็มีความสุขทุกครั้งที่อยู่กับพี่และบูม เราต่างเคยเจ็บจนไม่คิดที่จะรักใครอีก แต่โลกก็พาเรามาเจอกัน ในวันที่หัวใจยังพอมีแรงรักและกล้าร่วมเริ่มต้นกันใหม่ด้วยกัน